สวัสดีชาว Valorant Thailand ทุกท่านครับ คลิปนี้ครับก็จะเป็นคลิปที่จะมาตอบหนึ่งในคำถาม ที่มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากที่สุด นั่นก็คือเรื่องการทำทีม Valorant การจัดสรร role ตำแหน่งผู้เล่นต่างๆ ให้เหมาะสมตามหน้าที่ในรูปแบบปัจจุบัน ไม่ว่าจะเพื่อการแข่งขันแบบจริงจัง การ scrim ไปจนถึงการกดทีม 5 ลง rank แบบขำๆ เพื่อนๆก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ครับไปปรับใช้กับทีมตัวเองได้ตามสะดวกเลย เอาล่ะแต่ตอนนี้ผมขอให้เพื่อนๆช่วยกันกด sub ด้านล่างกันก่อน แล้วหลังจากนั้นเราจะไปลุยกันเลยครับ
คิดจะเติมเกม Valorant กันอยู่ใช่ไหม ต้องนี่เลย Get Money ร้านบริการเติมเกม Valorant ที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ากว่า 20,000 ราย ด้วยบริการเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเอง รวดเร็วและปลอดภัยเหนือใคร ได้ยินแบบนี้แล้วเติมเงินครั้งต่อไปต้องไปที่ร้าน Get Money กันแล้วแหละ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย
โอเค เพื่อนๆที่ติดตามช่อง Rednight มานาน อาจจะเคยเห็นคลิปหนึ่งของช่องเราที่พูดเกี่ยวกับ role ตำแหน่งหน้าที่ของเกม Valorant ที่เนื้อหาในคลิปนั้นกว่า 90% อ้างอิงจากรูปแบบการแข่งขันของเกม Counter Strike Global Offensive ครับ เนื่องจากช่วงแรกที่เพิ่งจะเริ่มมีการแข่งขันเกม Valorant เรียกได้ว่าเป็นช่วงยุคสมัยแห่งการลองผิดลองถูกของเหล่าทีมทั่วโลก พวกเขาพยายามตามหากันว่ารูปแบบการเล่นแบบไหน การจัดสรร comp หรือ role แบบไหน ที่จะเหมาะกับเกม Valorant ได้มากที่สุด แต่หลังจากผ่านงาน3 Master 1 แชมเปี้ยนในปีแรกทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วครับ ภาพทุกอย่างก็ดูจะชัดเจนขึ้นมาเป็นระบบระเบียบสำหรับเกมนี้โดยเฉพาะ สังเกตง่ายๆครับ ช่วงแรกของการทำทีมเกม Valorant ผู้เล่นตัวท็อป 90% ที่ถูกดึงเข้าทีม พวกเขาจะเป็นผู้เล่นระดับ mid-tier ที่ผิดหวังจากการแข่งขันเกม CSGO หรือฉายาที่เขาเรียกกันว่า CS Reject แต่ยังไงก็แล้วแต่พวกเขายังมีความแม่นยำที่เหนือมนุษย์ พก skill ความแม่นเข้ามายิงหัวคนใน Valorant แตกแบบรัวๆพวกสังกัดทีมแข่งก็แบบว่า เออเอาไงก็ได้เอาให้มันแม่นๆไว้ก่อนละกัน แต่ในปีที่ 2 นี้มันไม่ใช่แหละครับ การดึงนักแข่งหลักๆ จะต้องพิสูจน์ฝีมือผ่านตัวเกม Valorant โดยเฉพาะ และยังต้องเป็น role หรือ agent ที่เจาะจงเชี่ยวชาญโดยเฉพาะอีกด้วย จะมาแค่ยิงแม่นก็ได้ทีมแบบเมื่อก่อนนั้นไม่มีอีกแล้ว แล้วตำแหน่งที่ว่ามีอะไรบ้างในปัจจุบันมาดูกันเลยครับ ตำแหน่งแรกมีชื่อว่า Duelist แต่ว่าจริงๆแล้วครับ เป็นที่ยอมรับกันว่านี่คือตำแหน่งของ Main Agent Jett โดยเฉพาะในปัจจุบัน มันจะเลิกถูกเรียกว่าตำแหน่ง Jett ก็ต่อเมื่อ Jett โดน nerf จนเล่นไม่ได้ หรือว่าจะมีระบบการแบน agent เข้ามาในการแข่งขัน ซึ่งอย่างหลังเนี่ยบอกเลยว่าจะเปลี่ยนโลกการแข่งขันของ Valorant ไปตลอดกาลแต่นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ ในปัจจุบันภายในหนึ่งทีม อย่างน้อยต้องมีผู้เล่นที่เชี่ยวชาญ Jett โดยเฉพาะระดับที่หลับตากระโดดปามีดบินเข้าหัวปักปักปักอย่างบางทีมเนี่ยถึงกับมีผู้เล่นที่สามารถสลับกันเล่น Jett ได้ถึง 2 คน อย่างเช่นทีม Sentinel TenZ กับ ShahZaM นั่นเองครับ หน้าที่ของตำแหน่ง Jett ก็คือ เป็นตัวเปิดฉากบุกโจมตี สร้างความวุ่นวายให้กับแนวรับศัตรู สามารถเล่นปืนโอเปอเรเตอร์ยิงพุ่งหนีได้ Reaction Time รวดเร็วที่สุด และควรเป็นตัวปัญหาให้ฝ่ายตรงข้ามเสียทรัพยากรจำนวนมาก ในการจัดการ Jett ตัวเดียวเลย จะเห็นได้ว่าไม่ว่าอย่างไงครับ ในปัจจุบันสิ่งที่บังคับในทีมทีมหนึ่งเลยก็คือตำแหน่ง Jett นั่นเองครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผู้เล่น Jett ก็ควรเล่นตัวอื่นเป็นบ้าง อย่างเช่นเรนาแชมเบอร์หรือแม้กระทั่งเรสเพื่อช่วยให้แผนการเล่นของทีม ยืดหยุ่นได้ในแต่ละแผนที่ได้มากขึ้นนั่นเองครับ ตำแหน่งที่ 2 Controller หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือตำแหน่ง Smoke มีหน้าที่บดบังวิสัยทัศน์ศัตรู เป็นตำแหน่งที่ขาดไม่ได้เลยครับใน comp ของทีม ใน meta ปัจจุบันก็ Astra กับ Viper สลับกันไปตามความเหมาะสมของแผนที่ คุณสมบัติหลักๆก็คือ มีความรู้เรื่องตำแหน่งของแผนที่ในทุกๆ แผนที่แบบสูงที่สุด ถ้า IGL สั่ง smoke จุดไหน pattern ไหนรูปแบบไหนมา คุณควรจัดให้ได้ตามแผนการที่ทีมเราต้องการในราวนั้นๆได้ทันที เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่คอยกวนใจศัตรูทำให้บุกหรือตั้งรับได้ยากลำบากขึ้นตลอดเวลานั่นเอง นอกจากนั้นก็มีเรื่อง Timing Game Sense การอ่านใจอ่าน move ของศัตรูเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันครับ เพราะว่าถ้าเราจ่าย smoke ถูกที่ถูกเวลาจริงๆ มันคือความได้เปรียบมหาศาลของทีมโดยแท้เลย แต่ว่าในปัจจุบันก็มี Controller หลาย ๆ ตัว ที่หยิบมาเสริมเพื่อจ่าย ulti โดยเฉพาะ อย่างเช่นลุง Brimstone ในด่าน Fracture การใช้ Open Up the Sky ก็เป็นอะไรที่ชวนปวดหัวให้กับฝ่ายศัตรูได้มากเช่นกันครับ ตำแหน่งที่ 3 Sentinel สายกับดักสายข้อมูลอย่างพวก Killjoy หรือ Cypher ที่เป็นตัว Sentinel จ๋าๆเลย หรือจะเป็น Sage ที่จะเฉพาะเจาะจงกับแผนการจ่าย skill wall จะเข้ามาสร้างความได้เปรียบอย่างมากในด่าน Icebox เป็นต้น หรือแม้กระทั่งในปัจจุบัน Sentinel ก็มีการไฮบริดกันมาเป็นตัว Chamber ที่สามารถเล่นสไตล์ใกล้เคียงกับ Jett ผสมกับมีกับดักคล้ายๆ Cypher อีกด้วย บางทีมครับถึงกับเอาผู้เล่น Jett มาเล่น Chamber แล้วไม่ต้องมี Jett ในบางด่านเลยก็มี work บ้างไม่ work บ้าง แต่ก็มีให้เห็นประปรายครับ แต่หลักๆของ Sentinel แล้ว คือเขาจะเป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดตอนป้องกัน ใช้กับดักยื้อเวลาหาข้อมูลให้ทีม แต่ถึงอย่างนั้นในตอนบุกก็มีหน้าที่สำคัญเช่นกัน เช่นการวางกับดักกันตัวตุ๋ยหลัง หรือ Sage ใช้ wall เพื่อเข้าไป plant spike หรือที่สำคัญจริงๆ ก็คือการ set skill ป้องกันในช่วง post plant นี่แหละครับ เนื่องจากตำแหน่งนี้เนี่ยเขามีคุณสมบัติค่อนข้างหลากหลาย บางทีมอาจจะเลือกมาเป็น2 Sentinel ใน comp เดียวกัน ก็มีให้เห็นเรื่อยๆเลยครับ อย่างเช่น Killjoy หรือ Cypher เอามาบวกกับ Sage หรือ Chamber ในบางแผนที่ อีกหนึ่ง key สำคัญของ Sentinel กับ Controller ก็คือ มีหน้าที่ต้องจ่าย skill เอาตัว Duelist ฝ่ายตรงข้ามให้อยู่หมัดนั่นเองครับ และแล้วก็มาถึงตำแหน่งที่ 4 Initiator ตัวจ่าย skill เพื่อเปิดการโจมตี ไม่ว่าจะเป็นการบุกตั้งรับหรือ retake จาก meta ที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ ตัวที่เรียกได้ว่าค่อนข้างบังคับ 90%เลยก็คือโซวาชายผู้มีประโยชน์รอบด้านสุดๆ ทั้งสแกน ทั้ง damage ทั้งโดรน scout ไปจนกระทั่ง ulti เคลียร์ site คือได้หมดเลยทุก skill มีประโยชน์ทั้งหมด ก็ไม่แปลกใจเลยครับที่ตัวนี้จะเป็น meta มาตลอด แต่ว่าใน meta Initiator ปัจจุบันก็นิยม comp 2 Initiator อยู่ครับ คือมี Sova มายืนพื้นแล้วแน่ๆ แบบผู้เล่นเซียน Sova โดยเฉพาะเลย และมีตัวที่จะมาเสริมการโจมตีได้แบบจริงจังเช่น Breach มาแก้ skill Killjoy หรือ KAY/O ที่จะเป็นของแสลงของ Jett Chamber โดยเฉพาะ หรือว่าในบางแผนที่ที่ทีมต้องการข้อมูลเยอะเป็นพิเศษเช่น Haven เขาก็นิยมหยิบ Skye มาใช้หมาใช้นกนำทางกันอยู่เรื่อยๆ Initiator ในปัจจุบันครับ เป็นตำแหน่งที่ผู้เล่นนิยมเล่น flex สลับไปมากับตำแหน่งอื่นๆ ตามที่แผนของทีมต้องการมากที่สุด ผู้เล่นอย่างซีกในทีม Ascent ทีมแชมเปี้ยน 2021 ก็แสดงให้เราเห็นแล้วว่าการมีตำแหน่ง flex อยู่ในทีมนั้นสำคัญแค่ไหน ทีนี้เรามีทั้งหมด 4 ตำแหน่งแล้ว เวลาจัดทีมครับ ก็เอามาเข้าสล็อต 5 ตำแหน่งในแต่ละ map ยกตัวอย่างเช่น comp meta ปีที่แล้ว 2 Duelist Jett Reyna 1 Smoke 1 Sentinel 1 Initiator หรือจะเป็น comp ทั่วไปตัด Duelist เหลือ 1 ไปเพิ่มเป็น 2 Controller หรือ 2 Initiator ตามแผนการที่นิยมอยู่ในปัจจุบัน บางทีมเนี่ยถึงขั้นทำ comp No Duelist แล้วให้ Jett มาเล่น Chamber เป็น 2 Sentinel แทนไปเลยก็ยังมีครับ ทั้งหมดที่ผมเพิ่งพูดถึงไป คือตำแหน่งเฉพาะของ agent ในเกม แต่ว่าถ้าเป็น role ของ e-sport นอกเกมครับ ก็ยังมีอีกมากมายเลย ยกตัวอย่างเช่น IGL หรือ In-Game Leader ที่เป็นหัวหน้าสั่งแผนทีม เมื่อก่อน IGL เนี่ย เขาจะนิยมเป็นพวก Sova ตัว Smoke หรือ Sentinel แต่ปัจจุบันไม่มีข้อจำกัดแล้วครับ ทุกตำแหน่งเป็น IGL ได้หมดไม่มีเกี่ยง ผู้เล่น Jett ยังเป็น IGL ได้เลย มันอยู่ที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยล้วนๆ ใน role ของ e-sport นอกจาก IGL แล้ว ถ้าทีมของคุณมี Coach Coach ก็จะมีหน้าที่ศึกษาข้อมูลทีมฝ่ายตรงข้ามแต่ละทีม คิดแผนแก้ทาง และเอามาแจกจ่ายให้ทุกคนในทีม โดยเฉพาะ IGL เนี่ยต้องเป็นคนที่เข้าใจแผนและเอาไปซ้อมใช้จริงให้ได้มากที่สุด เพราะว่าในการแข่งขันจริง Coach จะสามารถคุยกับผู้เล่นได้เฉพาะตอน time out เท่านั้นครับ และถ้าทีมของคุณมี manager นอกจากการดูแลผู้เล่นสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้เล่นในทีมแล้ว หน้าที่ที่สำคัญก็จะเป็นการติดต่อหาทีม ทีมที่ระดับ tier เดียวกันหรือสูงกว่า จัดตารางให้เข้ามาร่วมฝึกซ้อม scrim กับทีมเราได้ การที่ได้ scrim กับทีมเก่งๆนี่แหละครับ คือขุมทรัพย์ที่มีค่าต่อทีมเล็กๆ มากที่สุดแล้ว แต่ถ้าทีมของคุณยังไม่มี Coach หรือ manager เขาก็จะแจกจ่ายหน้าที่กันไป อย่างเช่นให้ IGL นี่แหละ ไปควบหน้าที่ Coach คอยไปศึกษาหาข้อมูล และให้ผู้เล่นอีกคนในทีมไปหาทีม scrim ทำหน้าที่แทน manager อะไรประมาณนี้ ทุกคนก็พอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับ โอเค และนี่ก็เป็นคลิป Valorant Role ที่มาอัปเดตล่าสุดปี 2022 เป็นระบบทีมที่ทั่วโลกใช้กันอยู่ตอนนี้นะครับ ในอนาคตช่องของเราอาจจะมีคลิปสอนสร้าง comp agent ในแต่ละแผนที่ในแต่ละสถานการณ์ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากดูลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างกันได้เลย และถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์ส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนดู จะเป็นการ support คอนเทนต์ช่อง Rednight อีกทางหนึ่งเลยครับ และอย่าลืมถ้าใครอยากเติมเกม Valorant ก็อย่าลืมแวะไปเชยชมที่ร้าน Get Money ร้านเติมเกม Valorant ที่ราคาถูกและดีที่สุดในเมืองไทย เอาละครับเกมเมอร์สำหรับคลิปนี้good luck have fun และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ